ค่ะน้ำตกภูรินค่ะ อยู่บนเขานะคะบนนี้ ไม่มีสัญญาณโทรศัพท์นะคะ ต้องขึ้นไปข้างบนโอ้มีหลายชั้นนะคะ มืดนะ อากาศเย็นมากค่ะ เย็นมากเลย โอเคนะคะเดี๋ยว ชั้นแรก ของน้ำตกภูรินนะคะตรงนี้ เป็นชั้นแรกนะคะ นี่นะคะ ขึ้นมาข้างบนนี้มืดตึบเลยค่ะ หนาวมากเลยนะคะ บรรยากาศเย็น เป็นสวนต้นไม้ ชั้นบนคงขึ้นไปไม่ถึงแล้วค่ะ หนาวค่ะอากาศหนาวมาก เดี๋ยวพรจะร้องเพลงเสียงสดๆให้ฟัง ประกอบวิวไปด้วยนะคะ ชื่อเพลงฮอฮูค่ะ มาฟังกันนะคะ เกิดมาตัวเล็กแต่ดูดีความสวยก็พอมีแต่ก็ชอบหลบใน อยู่สุราษฎร์กันดิษแต่เยาว์วัย ร้องเพลงพอฟังตามสำเนียงเด็กใต้แต่อักษรไทยที่อ่านยากคือฮอฮู มุ่งเดินตามชะตาลิขิต เส้นทางชีวิตให้เป็นหญิงแกร่งใจสู้ ผ่านร้อนผ่านหนาวเป็นสาวมาหลายฤดู เจออุปสรรคไม่เคยกลัวหดหู่ทุกวันมีอยู่กับเสียงเพลงเพลินใจ ร้องเพลงได้หลายลีลาไม่เพราะหรอกค่ะแต่ก็พอฟังได้ เป็นเอกลักษณ์สำเนียงเด็กใต้โปรดฟังให้เพราะสุดขั้วหัวใจ ร้องมาร้องไปตกใจเมื่อเจอฮอ อูก้องร้องเพลงออกไปฮอฮูทำไมออกเสียงยากจังฮู คำอื่นร้องได้ชัดเจนรับรู้ทำไมมาติดอักษรฮอเกลียดจังฮอแต่นู่ไม่เกลียดเฮินเฮิน ร้องเพลงได้หลายลีลาไม่เพราะหรอกค่ะแต่ก็พอฟังได้ เป็นเอกลักษณ์สำเนียงเด็กใต้โปรดฟังให้เพราะสุดขั้วหัวใจ ร้องมาร้องไปตกใจเมื่อเจอฮอ อูก้องร้องเพลงออกไปฮอฮูทำไมออกเสียงยากจังฮู คำอื่นร้องได้ชัดเจนรับรู้